นี่สวัสดีครับพี่น้อง ไปตกปลากันครับผมมื้อนี้ หาเหยื่อเหยื่ออยู่ไสน้อบาทที่นี่ หาเหยื่อเหยื่ออยู่ไสพุ่นปาร์ตี้ไปพุ่นแล้วครับ ไปเอาไอ้นั่นให้หน่อย ปาร์ตี้ ไปเอาจอบจอบจอบ
ขุดเหยื่อก่อนใช่ไหม
ถูกต้อง
ไม่เอากระปังมา
ไปเอากระแปงมาไป มันสิได้บ่น้อพี่น้อง ไปเอาจอบมา จอบอยู่ไหนจอบจอบ เสียมเสียมนะ เสียมนะบักจกอะอยู่ไสบักจกอะ
ก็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 
<laughs> รู้จักบ่บักจกอะ ฮะ ปาร์ตี้รู้จักบักจกบ่ นี่เด้บักจกพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่บักจก นี่บักจกนี่บักจก เดี๋ยวผมพาไปขุด ขุดไส้เดือนหาขุดไส้เดือน ไปขุดทางใดเนาะไส้เดือนนี่จังค่อยสิมี อยู่สวนหนองแน่นครับผม อยู่ระยอง เพิ่นมีสวนนะก็เลยมาเล่นสวนน้ำเพิ่น นี่ไงได้แล้วนี่ <laughs> ลูกมือลูกมือครับ ปาร์ตี้ แล้วไอ้ แล้วไส้เดือนเราจะไปขุดเอาที่ไหนอ่ะ
ขุดที่ไร่บาท
ฮะปาร์ตี้ไส้เดือนเราไปขุดเอาที่ไหนนี่พี่น้องบัว
ใต้ต้นมะขาม
ใต้ต้นมะขามป้าย ไปน้ำกันครับพี่น้อง
ก็พี่ตัง ไปขุดที่ต้นมะขาม
ไหนต้นมะขามอยู่ตรงไหน
ลุงโจ๊กเลยมาแล้ว
เหรอแถวนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มี
รู้ได้ไง
ว่าหนูรู้
ลองดู เนี่ยขุดแถวนี้แหละนี่เอาลองดูนี่
มันไม่มี หน้าหนูสิมันต้องดินดำๆอ่ะ
เหรอ ในป่ายางมีไหม
ไม่มี
เอาถือไว้ก่อน ลองขุดดูดิ
วางไว้ก่อน
เหยื่อก็ไม่มี แบบเรียวๆไปเลยครับ เหยื่อก็ไม่มี
ระวังด้วยนะ
เฮ้ยลองขุดเบิ่งดูพี่น้อง
ยายเคยเจอเจองูกับปะแล้วระวัง
โอเค อ่าเฮ็ดไปทั่วบัดนี้แต่ใส่เดือนเฮา ต้องดินดำๆว่าท่าน อันนั้นอันนี้มันขี้หินนี่เด้นี่นี่นี่ปาร์ตี้ นี่นี่นี่ได้แล้วตัวหนึ่งนี่
แล้วไม่เอาอะไรมาใส่
นี่ไง นี่ได้แล้วตัวหนึ่งนี่ ไปตัวเดียวนี่แหละเรานี่นี่มาใส่ปาร์ตี้เอามา
เดี๋ยวถุงมา
ไม่ใช่เอาไอ้นี่มานี่เอากระแป้งเมื่อกี้เนี่ย
กระแป้งเอาไว้ใส่ปลา
นั่นแหละเอามาใส่ไอ้นี่ก่อน เฮ้ เลียวๆเลยพี่น้อง เอาจักสองสามตัวพอแล้วฮะนี่ตัวหนึ่ง ใช่แล้วมันไปใส่แล้วนี่ บ่แม่นบ่แม่นบ่มีเวียกมีงานเลยครับมีอยู่ครับแต่ว่า ไอ้ มาตกเรียนไปสั้นแล้วพี่น้อง ฝุ่นมันไปแล้ว มาตกเรียนไปเองสั้นแล้วครับ ปกติอะ ไส้เดือนมันหลายอยู่เด้อยู่ฝั่งทางพูน ผมมาฟังทางนี้ผมก็เลยมาขุด แต่นี่เด้ตัวหนึ่ง นี่ ได้แล้วสองสามตัวครับเอาไปก่อนสองสามตัวนี่ นี่ ไส้เดือนในป่า ไป นี่บ่อเฮาอยู่นี่แหละครับ ไปลองเบิ่งว่า สิได้ปลาพอโตบ่ นี่ นี่
ได้ถุงแล้ว
นี่คล้องไปเลย <laughs> ปลาตีไปเอาถุงมาแล้ว เย้ย นี่ได้แล้วลองดูก่อน ว่าจะมีปลาสักตัวไหม
มันเลื้อยเข้าไป
นี่
ต้องหักสิ
หืม
หักสิ
หักอะไรอ่ะ
มันจะได้ไม่เปลือง
เออนี่แหละ มันจะได้กินอิ่มๆไง
มันจะได้รีบอันนี้เร็วๆใช่ไหม
ถูกต้องแล้ว
อ่ะ หนูมีเอาถุงมาใส่ไส้เดือน
ใส่ไส้เดือนหรือใส่ปลา
ใส่ไส้เดือนถุงมาใส่ไส้เดือนกระแป๋งใส่ปลา
นี่ อืมโอเค
หืม
เนี่ย ของแท้นะเนี่ย
เคยเคยไปขับ เอ ที วี กับแม่ตรงถนนตรงนั้นแล้วล้มคว่ำ แม่เป็นแผลเป็น
แล้วรถอยู่ที่ไหนรถอ่ะรถ เอ ที วี อยู่ที่ไหน
ซ่อมแล้ว
นั่นแหละอยู่ที่ไหน
อยู่ในโรงรถ
ทำไมไม่เอามาขับ
ขับไม่เป็น
ขับเลยบอกให้ลุงโจ๊กบอก ขี่
งั้นหนูไป
ขับมาให้ลุงโจ๊ก ลุงโจ๊กจะพาไปซิ่งไป
เอา โอเค ไปเลย
<laughs> เดี๋ยวตกปลาก่อน อืม ขี้ดื้อแล้วว่าปาร์ตี้นี่ไหม นี่ เบิ้งพี่น้อง นี่ ของแท้ของแท้ครับมา พี่น้องตกปลาน้ำกัน นี่ใส่เทียเดียวแล้วผม นี่กระแป้งมาพร้อม เบิ้ง ของแท้ของแท้มันจิตตกให้เบิ้ง บ่แม่นบ่อเลี้ยงเด้ครับนี่ เป็นบ่ออยู่บ้านนี่แหละครับ เบิ่งว่าสิได้ปลาพอโตบ่ มาพี่น้อง อืม เปิดหน้าลอก เปิดหน้าลอกก่อน ปั๊บ ดึกลงไป กลางสายบัวเลย ปั๊บ อุ้ย คือเป็นลงพุ่นเนาะบาดนี้นี่ นี่ เอา ดึงไว้ก่อน ห้อยไว้ก่อน เอา เว้ย หาเด็กดักมึงเอ้ย นี่ แบบนี้เลย เนี่ยใส่เดือน มันสิกินบ่ มันสิกินบ่ ว่าแต่ว่าหม่องนี้มันเป็นบุญๆเด้ นี่ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ พี่น้องว่าสิมีปลาบ่ มันต้องมีเนี่ยผมว่า มันตอดมันต้องดึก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 แม่นบ่ เฮ้ย พุ่น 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 เอาเสียงปลาบ่อนแล้วครับ เสียงปลาบ่อนแล้วพี่น้อง ดึงแน่จักหน่อยบ่ บ่ดึงแน่เลยบ่ ดึงบ่ ดึงบ่ เบิ่งซ้ายครับ เบิ่งซ้าย ซ้ายตึงๆ ผมว่าคันมันมีปลาเนี่ยมันอยู่ ต้องอยู่นี่แล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นแบบทุนนะเนาะดูนั่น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 บุยบุยมาแล้ว บุยบุยมาแล้วนั่นนั่น เดี๋ยวผมสิดึงขึ้นมาเดี๋ยวผมสิโยนไปหมองหันมาพี่น้อง งั้นของเนี่ยนั่นสิไหม ขาดจ้อย โอ้ยขาดจ้อย เอาไหมเอาไหม ต้องเอาเบ็ดแบบใหม่ โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นเด้นี่ โอ้ยว่าสิตกปลาเนี่ยจังหน่อยเฮ็ดก็บ่เป็นขาดแล้วพี่น้อง ขาดแล้ว โอ้ ขาดแล้วพี่น้อง ไปเฮ็ดใหม่ โอ้เงืดไหลว่ะ ขาดแล้วเขาต้องใส่ เขาต้องใส่เบ็ดแบบเป็นดึงดึงเอานะเขาเอื้อนเบ็ดเอียง ใส่เงี้ยแล้วก็ดึงดึงเอารถเนาะ พี่น้องว่าบ่ โอ้พี่ เดี๋ยวผมสิไปอันนี้ หุ่นปาร์ตี้มันขี่รถมาแล้วประเทศนี้ โอ้บรรยากาศดีพี่น้อง มาแล้วมาแล้วปาร์ตี้มาแล้ว เดี๋ยวขี่ เอ ที วี เล่นดีกว่า เดี๋ยวไปเอา ใครบอกให้ขี่มา ใครบอกให้ขี่มา
ฮะ
ไหนบอกขี่ไม่เป็น
ขี่เป็น
ขี่เป็นมา ไป ซ้อนซ้อนลุงโจ๊กไปหน่อย
เย่ โอ้ยให้หนูกลับรถไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวไปกลับตรงนู้นนะ
ไป เฮ้ยเดี๋ยว
ขึ้นเลยจ้า
ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกลับรถตรงนู้นนะ
ไปเลย เอ้ยขอแค่ขอแค่ ได้
รถพีเจซ้ายไทย เดี๋ยวไปกลับรถก่อน
ขับเกียร์ไหนเนี่ย
เกียวเบาๆ
มันต้องซิ่งกว่านี้มาลุงโจ๊กขับเอง
ไม่ได้
มามา
ไป
จะเลี้ยวกลับคืนเนี่ย
เบรกก่อน
เบรก
โอ๊ย
มานั่งข้างหลัง
เดี๋ยวกดเบรกไว้ก่อน
โอเค
เออไปเลย
เดี๋ยวนะ
เออโอ้โห
เอาไป
ชีวิต
แล้วก็ถือนี่
ชีวิตนี้
ถือไว้นะ เกียร์ไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่นี่ต้องเข้าเกียร์นี้ดิ
โอ๊ย
เดี๋ยวกลับคืน
เว้ย
เอ้ยมันขาดอ่ะพี่เก๋ มันขาดมันต้อง เออมันต้องไม่ต้องใส่ทุ่นมันต้องใส่แบบว่าให้เป็น ไอ้นี่ไปเลย มันต้องใส่มันต้องใส่เป็นเกี่ยวเบ็ดแล้วก็เป็นตัวแล้วก็ใส่ไปเลย
อืมไม่ใช่ต้องใส่ทุ่นโอ้กับทุ่นแบบทุ่นมาเลยไปขาดเลยเหรอ
ลุงโจ๊กถือเดี๋ยวหนูไปเอาทุนเองก็ได้
เออ
เอาไปเอาไอ้ตรงกล่องข้างบ้านอ่ะ
เออกล่องข้างบ้านเอานี่ให้
กล่องข้างบ้านตรงไหน
เอาให้พี่เก๋
ข้างบ้านบ้านในบ้านใช่ไหม
ไอ้เรื่องไอ้นี่ขาดนะ
เออขาดหมดเลย
บ้าน
มึงวะ
<laughs>
โอ้
เออ มัน
แหวนก็
มันเหยียบเกียร์ไม่ได้อ่ะ
โอ้ เฮ้ย
<laughs> เหยียบเกียร์ไม่ได้
เยอะ โอ้ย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 
ไปเอามาอยู่ไหนไอ้นั่นอ่ะ
โอ้ย โอ้ย เบรก
อยู่ไหน
ข้างบ้าน
เออข้างบ้านเนี่ย
ไปจับลูกเราเลย
เด็กหน่อยเด็กดัก เด็กหน่อยเด็กดัก จับได้ไหมนะมายกจับให้
มันต้อง
เออ
กดโอ้ย ลุงโจ๊ก
<laughs>
แกล้งหรือเปล่าเนี่ย ก็มันไม่มีเบอร์ให้นั่งแล้วอ่ะ
อะไรดิ
โจ๊กยึดตูดอ่ะ
ไอ้ยึดตัวแล้ว เออเออนั่งตรงนั้นเนี่ย
ทำไมโกงเลย
ไม่นั่งตรงนั้นเลย
โอ้โห ดับเครื่องเป็นแต่ต้องกลับรถก่อน ตามรถ กินอยู่ กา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 กลุงโจ๊กต้นกล้วย
เฮ้ย
โรงเรียน
เอาลงไปดิดิเอาลงไปดิ
ไม่อย่าลงนะ
ลงไป ลงไปได้
อย่าเอาลงไป
มันลงมาได้เนาะ
อย่าขึ้นยานนั้นนะ กล้าเปรี้ยวมากไม่เคยเหยียบตกแล้ว
โอเค
ทิ้งรถเลยแหละ
มันต้องใส่แบบไอ้นี่พี่เก๋
ใส่นี่นี่พี่เก๋ทำทุ่น
ไม่ใช่ไอ้แล้วเราตกแบบไอ้นี่ไม่ได้เหรอ ตกแบบเราใส่ปุ๊บแล้วก็ ตกเลยอ่ะ
มึงก็ลองทำดิเนี่ย
หนูเอาทุ่นมาด้วย
เนี่ย
ในในไอในไอ้นั้น
อยู่ในนั้นแหละ
ปึ๊บ นี่จะทำให้ดูนี่ ไอ้ที่มัดไว้มีมั้ย มัดไว้อะ
โอ้ น้ำก็เยอะอยู่นะเนี่ย
เด็ดเหรอ
ใช่ ที่มัดไว้ที่เกาะไว้อะเฮ้ยนี่ไง
มันไม่ค่อยคม
ไม่เป็นไร
เก่าแล้ว เวียงเหรอเมื่อกี้
เหวี่ยงไปแล้วก็ดึงขึ้นไง ก็ติดไง โอ้โหมันไม่คมแล้วนี่ เก่าแล้วนี่ นี่ไง ทำใหม่ก็ได้นี่
มีอันที่มันเป็นรูอ่ะอันนั้นไม่มีรู
ทำใหม่ก็ได้นี่ แล้วเอ็น ใส่เอ็น
ลูกโจ๊กเคยพาหนูดีถ้าพี่ตังดีคือ
อันนั้นอันนั้นจะเก็บทำไว้จะทำชิงหลิว
เออนั่นแหละทำแบบชิงหลิวอ่ะได้ไหม
ได้
มันจะกินไหม
ก็ตกชิงหลิว
อ้าวแล้วสายนั่นไม่มีวะ สายแบบนี้เขาเรียกอะไร พี อี เหรอ
พี อี ไม่มีเลย
โอ้นี่ไง นี่ พี อี
เบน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 
พี อี
น้ำมันเต็ม